ดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาชม YouTube นะคะ หรือก็เว็บไซต์ mezo.in.th นะคะ ก่อนอื่นเลยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ ชื่อเนนะคะ เป็นเจ้าของเว็บไซต์นี้เนาะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็น LINE เข้ามา แชทเข้ามา โทรเข้ามา IG เข้ามาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าตัว mezo ตัวนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าโหได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ จนแบบยอมรับเลยว่าแบบบางครั้งบางสายหรือบางไลน์บางคนเนี่ยแบบตอบไม่ทันจริงๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทางเราจะรีบจัดการตอบให้โดยด่วนที่สุดเลย ทีนี้เนี่ยหลายๆคนนะคะก็ซื้อไปแล้วนะคะ สนใจเรื่องของสินค้าในการลดน้ำหนักเนาะก็หลายคนก็จะมีสอบถามเขาว่ากินยังไงกินยังไงให้ได้ผลต้องเตรียมตัวยังไงบ้างวันนี้เรามีคำตอบนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เมื่อทานไปแล้วเนี่ยสั่งซื้อไปแล้วใช่ไหมคะ ก่อนอื่นก็ก่อนจะกินนะคะ ให้วัดสัดส่วนเอาสายวัดนะคะ มาวัดตรงนี้ค่ะ ต้นแขนทั้งสองข้าง ต้นแขนทั้งสองข้าง ระดับเซนติเมตรแล้วจดเอาไว้นะคะ เอวแล้วก็ต้นขาทั้งสองข้างตรงนี้นะคะ จดเอาไว้เป็นระดับเซนติเมตรก่อนรับประทานตัว mezo นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยวันที่เราเริ่มต้นในการลดน้ำหนักนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครอยากลดน้ำหนักกี่กิโลเนาะถ้าเกิดว่าอยากลดน้ำหนักแค่ 5 กิโลเนี่ยทานแค่วันละ 1 เม็ดก่อนอาหาร 15-20 นาทีนะคะ ถ้าอยากลดประมาณ 10-15 กิโลนะคะ ให้ทานวันละ 2 เม็ดนะคะ โดยเช้า 1 เม็ดเย็น 1 เม็ดก่อนอาหาร 15-20 นาทีเช่นกันค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลดน้ำหนักประมาณ 15 กิโลขึ้นไป ให้ทาน 3 เม็ดเลยนะคะ เช้า 1 เม็ดกลางวัน 1 เม็ดแล้วก็เย็น 1 เม็ดก่อนอาหาร 15 นาทีถึง 20 นาทีเนาะ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย มันดีมากๆนะ หลายๆคนก็จะมีการงงว่าเฮ้ยสรุปว่ามันเป็นเม็ดหรือมันเป็นซองหรือมันเป็นผงหรือมันเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยกันนะคะอ่ะมาดูใกล้ๆเลยค่ะ คือตัวนี้นะคะเราจะบรรจุมา 1 เม็ดใส่ 1 ซองนะคะ เพื่อพกพาง่ายให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็เวลาเราทานเข้าไปเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยนะคะ แค่ 3 วันแรกเท่านั้นเอง สังเกตลักษณะของอุจจาระเลยว่าแบบ คือมันดักจับไขมันจริงๆอะค่ะ ลองสังเกตผลลัพธ์ดีๆว่าอุจจาระของเราจะมีแบบไขมันออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างที่จะเกิดผลลัพธ์ได้ดีนะคะ แล้วก็ใน 1 เดือนนะคะ ลูกค้าจะสามารถลดน้ำหนักได้เนี่ยประมาณ 2-6 กิโล แล้วแต่สภาพบุคคลแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ระหว่างวันก็ทานน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าน้ำจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนไขมันให้ออกจากร่างกายให้เร็วด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนนะคะ มีข้อมูลตรงไหนอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0855635546 นะคะ หรือไม่ก็ไลน์มาก็ได้ค่ะ ตามด้านล่างนี้นะคะ Mezo Official ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะนี่ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ